นราสุริยะเรืองรังสี โสราชีวมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักดวงชะตาใดพรั่งพร้อมยศนั้นนาพันค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีกุมกันนะคะ ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีตรงที่ว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งกมุตเกณฑ์ยังไม่พอนะคะ ยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อีก ถือว่าเป็นดวงที่สว่างเจิดจรัสเลยนะคะ เป็นโอกาสที่ดีของเจ้าชะตาราศีกุมลัคนาราศีกุมในรอบ 12 ปีที่มีโอกาสสว่างไสวนะคะ ปัญหาต่างๆเนี่ยที่มันกัดกินเรามาเนี่ยที่เรารู้สึกเรามืดดำกับปัญหานั้นหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ในรอบ 12 ปีเนี่ยนะคะ เราก็จะหาทางออกให้กับชีวิตได้แล้วนะคะ แต่ถ้ายังหาไม่ได้เนี่ยต้องไม่ใช่ราศีกุมแล้วนะคะค่ะ ทีนี้ความดีของท่านเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยกุมอยู่จนถึงวันที่ 28 กันยายนนะคะ พอเดือนตุลาคมเนี่ยก็สถิตอยู่ใน ราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนวินาศนะคะทรัพย์วิบัติฆ่าคนพัดกระจัดกระจายเลยนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ ตอนที่ท่านเดินพักราศีนะคะ จาก กมุตเกณฑ์เนี่ย องค์เกณฑ์เนี่ยอุดมเกณฑ์เนี่ยมาสู่เรือนวินาศนะคะ เพราะฉะนั้น ปัญหาเก่าๆยังติดตัวและติดตามเจ้าชะตาอยู่นะ จนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยแม้ว่าจะขยับขึ้นนะไปสู่ความเจริญความสว่างแล้ว แต่ก็ยังมิอาจทอดทิ้งปัญหา หรือสิ่งที่ผูกพันผูกมัดมาแต่เดิมได้นี่ ถ้าสลัดไม่หลุดก็เอาปัญหานั้นติดขึ้นไปด้วยนะคะ ก็พยุงกันไปอาจจะไปช้าหน่อยแต่ก็มีโอกาสได้ไป เพราะเป็นช่วงจังหวะดวงขึ้นของเจ้าชะตานะคะ เจ้าชะตาจะมีความดีอย่างปาฏิหาริย์นะคะ จะได้โชคลาภอย่างปาฏิหาริย์หลังจากวันที่ 30 ตุลาคมที่ดาวพระเกตุได้ยกย้ายไปสู่ราศีปุตตะนะคะ ซึ่งหมายถึงการให้โชคให้ลาภที่เพิ่มพูนอย่างปาฏิหาริย์ที่คาดคิดไม่ถึงเลยนะคะแต่ในเรื่องของความรักคู่ครองต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่าดาวความรักมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ดาวพระอังคารเนี่ยซึ่งเป็นดาวการงานมาสถิตในเรือนสุภะนะเป็นเกษตรแรกเรือน กับดาวพระศุกร์เพราะฉะนั้นการงานดีจะมีความเจริญรุ่งเรืองหรือจะมีในเรื่องของ ความรักที่เกิดจากการงานก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่โฟกัสเรื่องของความรักก็อย่าเพิ่งเท่าไหร่นักเพราะเดี๋ยวจะเดือดร้อนคนรักว่าคนนี้จะต้องเลิกกันก่อนค่อยจะไปเจอคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแค่กลางเดือนตุลาคมในวันที่ 18 ตุลาคมเนี่ยดาวแห่งความรักคู่ครองก็มาสถิตในเรือนสุภะแล้วนะคะหลังจากกลางเดือนตุลาคมไปเนี่ยดาวแห่งความรักคู่ครองถือว่า โอเคดีนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาบ้างนะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งนิดเนี่ยอาจจะไปเจอกันในแดนไกลก็ได้นะคะ แต่ในเรื่องของการงานถือว่าดีเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งประเกษตรก็จริงแต่ว่าอยู่ในบ้านของเพื่อนรัก ถึงวันที่ 31 ตุลาคมแล้วเดี๋ยวท่านก็ขยับขึ้นมาที่ราศีธนูในเรือนลาภะแล้วนะในเรือนลาภะเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนนะราศีธนูคือดาวพระพฤหัสบดีนะคะดาวแห่งความงดงามทั้งทางโลกและทางธรรมดาวแห่งความสว่างของเจ้าชะตาซึ่งดาวพระพฤหัสบดีในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยถือว่าแข็งแรงและให้คุณกับเจ้าชะตาเพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีนะหรือเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะปลอดโปร่งของเจ้าชะตาทีเดียวและถือเป็นการเริ่มต้นที่เรียกว่าดวงขึ้นดวงดีตนุกดุมพสัชพันธุปุตตะเลยอย่างน้อยๆ5 ปีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้เราย้อนไปเมื่อ12 ปีที่แล้วเราเจอปัญหาและอุปสรรคใดๆที่มากมายแล้วเรากลับฟื้นเนื้อฟื้นตัวได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะแต่ช่วงที่ดีจริงๆเนี่ยนะให้สังเกตดาวใหญ่นะคะก่อน วันที่ 28 กันยาดี หลังวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นี้ดีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยสถิตในเรือนวินาศเนี่ยซึ่งเป็นดาวการเงินด้วยและดาวโชคลาภด้วยมากุมลัคนาเนี่ยไปสถิตเรือนวินาศทำให้เรามีปัญหาการเงินโชคลาภอย่าเพิ่งเสี่ยงเยอะนะคะการเงินอย่าเพิ่งไป ทำอะไรที่ เกี่ยวกับการเงินเยอะนะคะจะทำให้เสียเปล่าเสียฟรีไปในช่วง 28 กันยายนถึง 8 พฤศจิกายนนะต่อจากนั้นลุยได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมเนี่ยยังต้องมีการดำเนินชีวิตแบบต้องระมัดระวังนะปลายปีดาวพระพฤหัสบดีหลัง 8 พฤศจิกายนเนี่ย ไปสถิตเป็นทั้งกมุตเกณฑ์องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะใน ราศีกุมเนี่ยแล้วก็ไปการเงินอีกยิ่งใหญ่รวยใหญ่รวยโตหรือมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ยิ่งใหญ่นะคะแต่ก็อย่าประมาทนิดนึงนะพระราหูเนี่ยท่านกำลังเดินย้อนจักรมานะซึ่งพระราหูเนี่ยเป็นตนุของเจ้าชะตาแต่มาเจอพระมฤตยูนะอาจจะมีการเดินทางไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนก็ได้นะคะ อยู่กับดาวให้เป็นนะเพราะว่าการที่ดาวพระราหูเนี่ยซึ่งเป็นดาวแห่งความมัวเมารุ่มหลงเป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยกำลังมาสู่เราเนี่ยนะแล้วก็เป็นตัวเราด้วยเอ๊ะตัวเราจะเกิดอะไรนะเราจะโดนระเบิดหรือเปล่าเราขึ้นเครื่องบินแล้วระเบิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะพระราหูก็คือรถเรือการเดินทางที่กุมกับพระมฤตยูนะแล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยไว้ด้วยนะคะช่วงนี้ที่ดาวพระพฤหัสบดียังเดินถอยหลังอยู่ในเรือนวินาศอีกเนี่ยยังต้องระมัดระวังนะอาจจะมีแบบว่ามีเรื่องมีราวมีปัญหาขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยนะโชคลาภก็มีหยุดหยุดให้เราสังเกตดาวพระพฤหัสบดีไว้นะคะถ้าดาวพระพฤหัสบดีมาให้คุณนะมาเป็นกมุตเกณฑ์มาเป็นองค์เกณฑ์มาเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยเต็มที่เลยเพราะราศีของเราเนี่ยเป็นราศีแห่งโชคลาภเป็นราศีแห่งการเสี่ยงโชคหรือจะได้สิ่งต่างๆมาเนี่ยอย่างปาฏิหาริย์ได้นะคะหรืออย่างคาดคิดไม่ถึงนะคะด้วยพลังแห่งเจ้าชะตาอย่ายอมแพ้โชคชะตาที่ลิขิตไว้นะคะขอเป็นกำลังใจช่วยนะชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมขอให้ทุกๆท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ